กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับช่อง Boomer TH กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาเล่น 4v4 นะฮะ ตาเดียวฮะ เมื่อวานสองตาไป วันนี้เอาตาเดียวพอ เผื่อความโชคร้ายมันยังอยู่ เอาตาเดียวก่อน ดูแรงตก นะฮะ ไปเริ่มเกมกัน โหมด 4v4 จัดอันดับครับ ไปครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราหาห้องเจอเลยนะครับผม ไปกัน โอเคครับ ไป ดูด้วยว่าความโชคร้ายจะอยู่ยังอยู่หรือไม่ หรือหมดไปแล้ว ได้ครับ โอ้ ลวงหนึ่งไว้
First blood.
โอ้พระเจ้า มันอะไรกันเนี่ย
Double kill.
ไม่ค่อยได้พูดนะ เพราะว่า เวลาเราเล่นเกมเพลินมันจะเป็นยังไงล่ะ อยู่ไหนครับเนี่ย อยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนหรอ คิดเอาไว้ว่าใช่ มันใช่แน่ๆ เจอแล้ว สายจุกนี่เอง ไม่รู้หรอกครับ มันอยู่ตรงไหน อ่ะ เสียชีวิตซะงั้น 400 อืม แล้วค่ะ อืม อันนี้ ทีมนี้ดูท่าจะตึงด้วยไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ทีมที่เราเคยเล่นมา เขาดูจากลักษณะการเล่นของเขาที่แล้วเนี่ย อืม อืมใช่นะ
First blood.
ไปตรงนู้นเลย
หลังเพื่อน โอ้ข้างหน้าข้างหลัง
โอเคเพื่อนบอกมาเลย
ด้านหลังอย่างเดียวเพื่อน สามตัวเลย
โอ้
อันนี้ระวังอันนี้แม่งสายบุก สายบุกสายบุกสายบุก นี่อะไรเนี่ย มันจะนักล่า มัน
เออเออหลัง
Double kill.
โอ้สวย
โอ้ทีมนู้น ตี
ผมเกือบตายคุณผู้ชม
ไม่เงินเท่าเดิม
Need equipment.
ใครอยากแลกกับโซซ่าบ้าง
อืม
ตกมันเอ็กนะ
โหดนะจะไปบุกนะฮะ เอาแล้วทุกคน
First blood. Double kill. Triple kill.
ไม่ค่อยจะได้พูดเท่าไหร่นะ
อืม เออ
เนี่ยนะคุณผู้ชม ตอนนี้ต้องใช้ให้ได้ วันนี้จะเล่นตาเดียวพอนะ <coughs> เพราะกลัวตาเล่นไปแล้วมันแรงตก ไปแล้ว นี่จะมาละ
ช่วยด้วย
Double kill.
Double kill.
อ้าว วันนี้ดวงดีนะทุกคน ถือว่าวันนี้ชนะไปนะ ขออภัยด้วยกันนะทุกคนที่ไม่ได้พูดเท่าไหร่ เพราะว่ากำลังตึงเครียดกับแมปนี้มาก เย้ขึ้นแล้ว นะคะทุกคน โห damage โอ้โห2,500โอ้ วันนี้ Free Fire ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะ สวัสดีครับ